สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่ ด้ามแรกจะเป็นมีดจ้ะพี่มีรอยจารหลวงพ่อเดิมนะคะ คุณลูกค้าคุณลูกค้าดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ มีรอยจารหลวงพ่อเดิมจากคุณลูกค้าขานะคะ สภาพจะเป็นอย่างนี้จากคุณลูกค้านะคะ เล่มนี้นะคะ พี่ขาเป็น เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นปลายแหลมอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นปลายแหลมอย่างนี้ค่ะ พี่เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าขาตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ มีรอยจารหลวงพ่อเดิมแล้วก็เป็นปลายแหลมอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากคุณลูกค้าค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นชะมดจากคุณลูกค้ามีสองหน้า อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้ อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอจ้ะพี่ มีเพชรแดงๆ เพชรสีน้ำเงิน แล้วก็มีรอยจานจ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพีนะอาจารย์พี่ แล้วก็ ตรงนี้จะมีรอยจานนะคะคุณลูกค้า แล้วก็แล้วก็ใต้ฐานจะมีเนี่ยเม็ดเนี่ยห้าเม็ดแดงๆเนี่ย หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่เม็ดแดงๆ แล้วก็เนี่ย หนูก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไรจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะนะคะ ได้มาสภาพนี้จากคุณลูกค้าค่ะตามภาพนะคะ พี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่มีสองหัวจ้ะพี่อันนี้คือหัวที่หนึ่งส่วนอันนี้คือหัวที่สองจากคุณลูกค้าคุณลูกค้าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่แล้ว ไม่ค่อยชัดยังไงค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะชะมดนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะ เป็นหมากทุยปูเอี่ยมจากคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หมากทุยปูเอี่ยมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าหมากทุยปูเอี่ยมจ้า อันนี้จะเป็นครูบาวังม้าเสพนางจ้ะพี่นะคะสนใจยังไงก็นิมนต์ได้นะคะ พี่ขานะคะ ช่วยในเรื่องความรักนะคะ พี่ขานะคะครูบาวังสีพึ่งม้าเสพนางนะคะ พี่ขานะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เป็นสีพึ่งนะคะ พี่เหมือนมีนกอยู่หนึ่งตัวผู้หญิงผู้ชายนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุด เป็นตะกรุดเชือกถักเก่าๆพร้อมเหรียญหลวงพ่อแก้วจ้ะพี่เป็นปิดตานะคะ พี่เป็นปิดตาแล้วก็อ่าอีกฝั่งเขียนว่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะ พี่ขาเป็นปิดตาเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวัน ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้า เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จากความยาวประมาณนี้จากคุณลูกค้าเป็นเกลียวๆนะคะพี่เป็นเกลียวๆค่ะพี่ขาแล้วก็จะเป็นเชือกถักตรงกลางค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่จากคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นตลอดกอจ้ะเชือกถัก ตลอดกอเชือกถักนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตลอดกอเชือกถักขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ตะกรุดคู่ไม่ทราบที่จากคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ มาเป็นคู่อย่างนี้จ้ะพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดคู่ไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จะเป็นสร้อยจ้ะพี่จ๋าสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ สร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ เส้นนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทยาวนะคะคุณลูกค้า ยาวอยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้เหมือนกันจ้ะพี่จ๋ากลมๆจ้ะ กลมๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะถ้าจะปิดบอกว่ากลมๆนะคะพี่นะคะไม่ทราบที่จ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะพี่แป๊บนึงปรับกล้องก่อน เป็นหลวงปู่ทวด ตัดให้ดูสดๆเลยจ้ะพี่ ตัดให้ดูสดๆร้อนๆเลยจ้ะ ได้มาสภาพนี้ค่ะคุณลูกค้า แป๊บนึงนะคะพี่แกะก่อน นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะ นะคะคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะคุณลูกค้าแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านในเขียนว่าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดจากคุณลูกค้าคุณลูกค้าปิดไปแม่ค้าจะใส่ถุงเดิมๆแบบนี้ไปให้เลยนะคะพี่นะคะที่ว่าแกะที่ว่าแกะคือพี่ๆจะได้เห็นค่ะว่าว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงจ้ะพี่ ตอนแรกว่าจะไม่แกะแกะดีกว่าถ้าแกะจะขายง่ายกว่าจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ ปิดไปอย่างนี้เลยจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ขุนแผนจากคุณลูกค้าหลวงปู่ทิมจ้ะด้านหลังฝังตะกรุดเล็กๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาสวยงามมากจ้ะพี่ฝังตะกรุดดอกเล็กๆอย่างนี้เต็มหลังเลยนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะกะลาจ้ะพี่จ๋ากะลาลาหูอมจันทร์จ้ะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่กะลาแกะลาหูอมจันทร์จ้ะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ พระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะคะคุณลูกค้า <laughs> นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ศิวลีจ้ะพี่จ๋าเอ้ยยี่ห้าศตวรรษจ้ะ เป็นเนื้อดินมั้งคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ยี่ห้าศตวรรษจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้า รูปหล่อพ่อทบจ้ะพี่จ๋ามาในกรอบพลาสติกสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่ค่ะคุณลูกค้าขามาถักลวดอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆมาถักลวดนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่พิมพ์เขากว้างค่ะพี่พิมพ์เขากว้างหลังตรงนะจ๊ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะเป็นสีทองอย่างนี้จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบที่นะคะคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาฝังตะกรุดสามดอกจ้ะพี่จ๋า ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ยี่ห้าศตวรรษจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ยี่ห้าศตวรรษนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ วัดสวนขันจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ไปสิ นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่วัดสวนขันจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่ออีจ้ะ เหรียญพ่ออีเนื้อกะไหล่ทองจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นห่วงเชื่อมจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อป่านมั้งคะพี่วัดบางเฮ้ยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อป่านวัดบางเฮ้ยนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องจ้ะพี่พ่อเนื่องไหม หอนอเอียงอเนื่องหลวงพ่อเนื่องมั้งคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเนื่องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย ปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่ เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้า ส่วนองค์นี้จ้ะหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อแช่มจ้ะพี่ เหรียญพ่อแช่มวัดฉลองจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อแช่มวัดฉลองขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระชัยวัดจ้ะพี่ไม่ทราบว่าชัยวัดอะไรนะคะพี่นะคะเหมือนตอกโค้ดจ้ะพี่เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เก่าๆองค์เล็กๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จากคุณลูกค้าขาเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่ทิมจ้ะ เหรียญปู่ทิมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าเหรียญปู่ทิมจ้ะ องค์นี้ไม่ทราบที่จะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าโบราณจ้ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่ค่ะคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคจ้ะพี่วัดห้วยจระเข้จ้ะมีรอยจานจากคุณลูกค้าขาสวยงามมากจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่จากคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพระพุทธเก่าๆขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงนะคะคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากลูกค้าติดฝากลูกค้ากดติดตามช่องให้การะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ